มีหลายท่านเขียนมาปรึกษานะคะ เกี่ยวกับเรื่องลูกที่อยู่วัยรุ่นแล้วก็กำลังมีปัญหา ปัญหาที่เขียนมาก็แบบว่าหนักหนาสาหัสจริงๆเลยนะคะ อย่างเช่นว่าลูกไม่ไปเรียนหนังสือ ลูกเล่นเกมจนดึกดื่น ลูกไม่เชื่อฟังอาละวาดแบบด่าทอพ่อแม่ ลูกออกไปเที่ยวกลางคืน บางคนก็ลูกติดเกมออนไลน์ มันมีหลากหลายมากมายเลยนะคะ แล้วก็ตวาดพ่อแม่ทำร้ายพ่อแม่และทำร้ายคนอื่นก็มีนะคะทีนี้ในเด็กบางคนที่เป็นอย่างนั้นก็อาจจะต้องพบจิตแพทย์นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณพยายามทำแล้ว หรือพยายามจัดการแล้วไม่ดีขึ้นอาจารย์คิดว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่าแทนที่จะมาเสียเวลาของลูกนะคะ โดยการแก้ปัญหาแบบไม่ถูกวิธี แต่ในเด็กอีกหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นจะต้องไปพบจิตแพทย์นะคะ แต่ให้ปรับเปลี่ยนวิธีเลี้ยงดูนะ ทีนี้ถ้าแบ่งเด็กตอนนี้อาจารย์ขอพูดถึงลูกวัยรุ่นก่อนนะคะ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยมีลูกวัยรุ่นแล้วก็ ลูกอาการแย่นะคะพอเป็นวัยรุ่นอ่ะโดยเฉพาะถ้ายังมีปัญหาในช่วง 15 16 17 18เนี่ยนะเป็นช่วงที่อาจารย์ว่ามัน ฉุกเฉินนะคะเป็นแบบ emergency นะทำไมถึงบอก emergency เพราะว่า 15 16 17 18เนี่ยเป็นเวลาที่ บุคลิกภาพกำลังเริ่มตกผลึกนะคะคือถ้าเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเขาก็จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆถ้าคุณไม่รีบแก้นี่อันที่1อันที่2เป็นช่วงวัยที่ลูกกำลังปฏิเสธพ่อแม่ถ้าคุณไม่เข้าไปจัดการตอนนี้นะในที่สุดก็จะไม่มีโอกาสอีกและอันที่3เป็นช่วงวัยที่ลูกกำลังจะออกจากบ้านไปออกไปเรียนหนังสือออกไปมีชีวิตส่วนตัวของตัวเองบางคนก็ขอไปอยู่คนเดียวที่คอนโดหรืออะไรก็แล้วแต่นะแล้วพ่อแม่ก็ไม่สามารถจะห้ามได้เพราะฉะนั้นลูกที่มีอายุ15 16 17 18เนี่ยอาจารย์แนะนำว่ามันเป็นภาวะฉุกเฉินคุณต้องรีบด่วนจัดการนะคะถ้าคุณได้แก้ปัญหามาเป็นระยะหนึ่งแล้วคุณยังรู้สึกไม่ดีขึ้นคุณไปพบจิตแพทย์เลยนะคะอย่าทิ้งเอาไว้แล้วก็บางทีลูกอาจจะต้องได้รับการประเมินในแง่ว่าลูกจะต้องกินยาหรืออะไรหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าคุณ ลูกของคุณกำลังเพิ่งมีปัญหาแล้วคุณกำลังจะพยายามแก้อาจารย์ขอแนะนำให้เรียนหลักสูตรออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีนะคะเพื่อที่คุณจะได้แก้ไขลูกอย่างถูกวิธีหลักสูตรอันนี้นะคะมันเป็นทั้งการเสริมสร้างเด็กพัฒนาเด็กและการแก้ปัญหาด้วยการแก้ปัญหานี้แก้ยังไงเนื้อหาของหลักสูตรออนไลน์เนี่ยจะเป็นการสร้างรากแก้ว6รากนะคะรากแก้ว6รากมีอะไรบ้างมี1รากของวินัย2รากของตัวตนที่แข็งแกร่งหรือ strong self นะคะอันที่3รากของการที่ใฝ่เรียนรู้อันที่4รากของการที่มี character ที่ดีที่อาจารย์ใช้ว่า คุณลักษณะชีวิตที่ดีแล้วก็มีค่านิยมบวกนะคะอันที่5คือมีทักษะชีวิตอาจารย์จะหมายถึงทักษะชีวิตในการที่จะใช้ชีวิตให้เติบโตไปดีไม่ใช่เป็นทักษะในการวาดรูปหรือเล่นดนตรีนะคะ อันที่6คือรู้จักมีความสุขในตัวเองสร้างความสุขในตัวเองที่อาจารย์ใช้คำง่ายๆว่าสุขเป็น เมื่ออาจารย์มา analyze แล้วอาจารย์พบว่าเด็กจะเติบโตไปดีได้ต้องมีรากแก้ว6รากอันนี้แต่เด็กเยอะมากที่ไม่มีรากแก้ว6รากเพราะพ่อแม่ไม่รู้ว่าควรจะต้องสร้างรากแก้วในชีวิตพ่อแม่คิดว่าแค่เอาเมล็ดพืชมาลงดินแล้วเสร็จแล้วก็เรียบร้อยแต่จริงๆเราจะทำให้เป็นต้นไม้ที่เติบใหญ่และแข็งแรงได้เราต้องเลี้ยง ต้นไม้นั้นให้มีรากลึกใช่ไหมคะให้รากแข็งแรงนะ ทีนี้ลูกที่มีปัญหาอย่างยกตัวอย่างลูกวัยรุ่นมีปัญหาเนี่ยเขาขาดรากแก้วอะไรบ้างเช่นเขาขาดรากแก้วของวินัยเขาก็ไม่มีวินัยว่าสเปะสปะนอนตี 2ตื่น 10 โมงเช้าหลายคนเป็นอย่างนั้นนะคะคุมตัวเองไม่ได้ในการเล่นเกมนะก็เล่นทั้งวันนี้นะคะจนบางคนก็สอบตกเข้ามหาวิทยาลัยได้คณะดีๆแล้วยังสอบตกเลยนะคะถูก retire อย่างนี้ก็มีนะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของวินัยในเรื่องของวินัยยังรวมถึงการควบคุมตัวเองเช่นควบคุมความโกรธของตัวเองควบคุมอารมณ์ของตัวเองด้วยและวินัยยังรวมถึงความรับผิดชอบด้วยนะบางทีเราเลี้ยงลูกในแบบที่เราไม่ได้สอนความรับผิดชอบอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกเติบโตไปแบบว่าชีวิตพังนะเพราะฉะนั้นคุณต้องสร้างรากแก้ววินัย พอคุณไม่ได้สร้างลูกก็ออกมาเป็นแบบอย่างนี้นะคือนอนดึกเล่นเกมไม่เรียนหนังสือนะ ตัวตนแข็งแกร่งอันนี้เป็นของที่อาจารย์พบว่าเด็กยุคนี้นะมีตัวตนที่เปราะบางมากพอตัวตนเปราะบางมันก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่น่ารักไม่เป็นที่ยอมรับขาดความมั่นใจขาดความนับถือตัวเอง มีความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าในที่สุดก็นำไปสู่ความรู้สึกเขาเรียกว่า ท้อถอยในตัวเองนะคะแล้วก็ เวลาเป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมาก็ทำร้ายตัวเองขึ้นมานะเพราะฉะนั้นลูกหลายบ้านเนี่ยที่มีปัญหาทางด้านอารมณ์นี่เพราะตัวตนไม่แข็งแกร่งพอตัวตนไม่แข็งแกร่งก็อารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดง่ายด้วยนะเสียใจง่ายด้วยเพราะฉะนั้นคุณต้องสร้างรากอันนี้ขึ้นมาถ้าคุณจะแก้ปัญหาของลูก ใฝ่เรียนรู้ลูกหลายบ้านเนี่ยนะที่เขียนมาคือไม่ทำงาน เรียนหนังสือเสร็จแล้วก็คือ ไม่ออกไปหางานทำก็มีนั่นคือขาดแรงบันดาลใจที่จะอยากเรียนรู้มากขึ้นอยากจะทำให้ตัวเองดีขึ้นคุณจะแก้ปัญหานี้คุณก็ต้องสร้างรากที่ใฝ่เรียนรู้รวมทั้งรากของวินัยด้วยนะ อุปนิสัยดีและค่านิยมบวกจริงๆคำว่าอุปนิสัยนี่ก็ไม่ตรงกับที่อาจารย์ต้องการแต่อาจารย์คิดว่ามันไม่มีคำไทยเท่าไหร่นะคะในภาษาอังกฤษเราใช้ว่า character มันเป็นเหมือนถึงลักษณะชีวิตเชิงบวกที่เราสร้างขึ้นมาในตัวของลูก การที่จะมีความรับผิดชอบมีความกล้าหาญมีความซื่อสัตย์มีน้ำใจอันนี้ก็เป็นลักษณะชีวิตเชิงบวกมีค่านิยมบวกด้วยคือการที่มีค่านิยมในการที่จะ เห็นแก่ส่วนรวมนะมีค่านิยมในการที่จะรู้จักใช้เงินเป็นรู้จักประหยัดอะไรทำนองนี้มีบางรายเขียนมาบอกว่าลูกขอซื้อ iPhone รุ่นใหม่พ่อแม่ไม่มีสตางค์ทำยังไงดี ปัญหาพวกนี้ก็ต้องสร้างค่านิยมบวกขึ้นมาในชีวิตสร้างคุณลักษณะชีวิตที่ดีนะคะ ในหลายบ้านเนี่ยลูกไม่มีทักษะในการแก้ปัญหาในการตัดสินใจก็เลยมีปัญหาบางบ้านก็เขียนมาถึงเรื่องว่าลูกไปมีแฟนแล้วก็เลือกแฟนที่ไม่ดี หรือไม่ก็ลูกเพื่อนให้ใช้ให้ทำอย่างนี้ซึ่งเป็นของที่ไม่ดีไปหยิบเงินของครูไปแอบเปิดกระเป๋าของครูนี่เขาเรียกว่าไม่มีทักษะในการที่จะคิดวิเคราะห์และทักษะในการเลือกเสี่ยงและทักษะในการตัดสินใจเราจะแก้ปัญหานี้ของลูกได้เราก็ต้องสร้างทักษะชีวิตตรงนี้ให้กับลูกนะคะและบางบ้านลูกนะเขาบอกว่าลูกอารมณ์เสียมากมองโลกในแง่ร้ายอะไรอะไรก็ไม่มีความสุขเลยนะไม่พอใจอะไรสักอย่างนี่ก็คือว่าลูกเนี่ยไม่รู้จักสร้างความสุขให้กับตัวเองคุณก็ต้องสร้างรากของการที่สุขเป็นให้กับเขานะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะแก้ปัญหาลูกได้มันไม่ใช่เป็นเพียงว่า มาพูดกับลูกให้เพราะขึ้นไม่ใช่อย่างนั้นหรือมันไม่ใช่เป็นเพียงการเขาเรียกว่าอารมณ์อร่วยให้กับลูกหรือเอาลูกมาแหมะไว้กับจิตแพทย์ <laughs> อันนั้นก็ยิ่งไม่ควรทำใหญ่เลยนะคะมันเป็นคุณที่ต้องแก้การจะแก้ปัญหาของลูกได้คุณจะต้องสร้างรากแก้วขึ้นมาในชีวิตของลูกถ้าคุณมีลูกในวัย15 16 17 18อาจารย์จะบอกว่ามันเป็น emergency หรือภาวะฉุกเฉินถ้าคุณยังไม่ได้สร้างรากคุณต้องสร้างราก เพราะการสร้างรากแก้วที่ดีเนี่ยนะจะทำให้คุณ สามารถที่จะช่วยลูกให้ ผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้และลูกจะได้เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เอาล่ะหลักสูตรออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีเนี่ยนะคะ เป็นหลักสูตรที่อาจารย์เริ่มต้นในการว่าสิ่งใดที่ต้องสร้างในตัวลูกนั่นก็คือรากแก้ว6รากแล้วอาจารย์ก็ให้เครื่องมือว่าคุณจะสร้างรากแก้วได้ยังไง สิ่งที่สำคัญก็คือรากแก้วแต่ละรากเนี่ยนะอาศัยเครื่องมือหลายอย่างอุบไว้ว่าเครื่องมือคืออะไรต้องไปเรียนเอง รากแก้ว1รากอาศัยเครื่องมือตั้ง 4-5 อย่างที่จะสร้าง และเครื่องมือ1อันสามารถสร้างรากแก้วได้2อันบ้าง3อันบ้างบางเครื่องมือสร้างได้ทั้ง6อันเลยนะคะเพราะฉะนั้น อาจารย์ก็เริ่มต้นในการว่ามีอะไรบ้างที่คุณต้องสร้างในตัวลูกแล้วคุณจะต้องไปเอาสมุด1เล่มเรียนอย่างจริงจังนะเอาสมุด1เล่มมาจดเลยวิเคราะห์ว่าลูกของฉันรากนี้มีหรือยังรากนี้มีแล้วและดีแล้ว รากนี้ยังไม่มีรากนี้มีนิดหน่อยอ่อนแออยู่จะต้องสร้างเพิ่มพอคุณวิเคราะห์ได้ว่าลูกของฉันวาดรูปไปเลยนะเด็กผู้ชายคนหนึ่งมีรากอะไรบ้างนะ <laughs> เอามีรากอยู่ที่พื้นนะมีรากอะไรบ้างรากอันไหนไม่ดีแล้วเขียน list ออกมาเลยว่าสิ่งที่ฉันจะต้องสร้างคืออันนี้แล้ว planning เลยนะเมื่อเรียนอันนี้แล้วดูซิรากที่1อาจารย์บอกว่า อาจารย์เริ่มต้นด้วยมีรากก่อนนะแล้วอาจารย์ก็พูดถึงเทคนิคแต่ละอันแล้วอาจารย์บอกว่าเทคนิคอันนี้สร้างรากอะไรบ้างเทคนิคอันนี้สร้างรากอะไรบ้างนี่คือวิธีเรียนในหลักสูตรออนไลน์นะคะ เทคนิคอันนี้สร้างรากอะไรบ้าง ก็จะต้อง มาดูว่าโอเค ฉันอยากสร้างอันนี้ฉันต้องใช้เทคนิคอะไร แล้วคุณก็จดลงไปในสมุดนะคะ และจำเอาไว้ว่าเทคนิคพวกนี้เป็นเทคนิคในการใช้ชีวิตประจำวันกับลูกวันต่อวัน เพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตกับลูกทุกๆวันคุณสามารถใช้เทคนิคเหล่านี้ได้แล้วคุณจะสร้างรากแก้วได้วันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยเหมือนอย่างคุณรู้วิธีรดน้ำต้นไม้รดวันละนิดวันละหน่อยในที่สุดรากก็เติบโตแข็งแรงเหมือนกับคุณรู้วิธีใส่ปุ๋ยรู้ว่าใส่อันไหนเท่าไหนมันมีปุ๋ยตั้งหลายอย่างปุ๋ยอันนี้ใส่เมื่อไหร่ปุ๋ยอันนี้ต้องผสมน้ำยังไงคุณก็รู้เทคนิคแล้วคุณก็ใส่ไปวันละนิดวันละหน่อยในที่สุดเวลาผ่านไปไม่นานลูกก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นขอให้คุณทำภาวะฉุกเฉินนี้ให้มันดีนะคะคุณอย่าปล่อยไว้เพราะว่าพอเราปล่อยเด็กคนหนึ่งพอเลยภาวะฉุกเฉินไปแล้วคือแก้ไม่ได้แล้วนึกออกไหมภาวะหลายอย่างต้องรีบแก้คุณทิ้งเอาไว้แก้ไม่ได้ถึงตายก็มี อันนี้ไม่อยากขู่นะคะแต่มันเป็นจริงนะแล้วหลายเคสที่มันแย่อาจารย์ได้รับเคสมาก็บอกว่าแก้ยากมากต้องพยายามอย่างหนักเลยนะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยใครที่มีปัญหาแล้วนะ เป็นภาวะรีบด่วนรีบเรียนหลักสูตรออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีนะใครที่ปัญหายังไม่เกิดขึ้นลูกอายุ15 16 17 18เรียนเลย แต่อาจจะไม่ต้องแบบตกใจมากนะ เรียนไปค่อยๆเก็บไปแล้ว planning ในการสร้างรากแก้วให้กับลูกนะคะหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจว่าในการเลี้ยงลูกให้ดีจะต้องลงทุนและลงทุน ก็คือมีความรู้ในการเลี้ยงลูกไม่ใช่เลี้ยงลูกสเปะสปะนะคะใครที่สนใจหลักสูตรออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีเขียนใน inbox เข้ามาอย่าเขียนในคอมเมนต์นะคะ inbox เข้ามาแล้วเดี๋ยวแอดมินจะช่วยจัดการค่ะสวัสดีค่ะ